สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Jo's Dream Organic Coffee เป็นวันที่ สิบเก้า แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง และก็ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะเราซื้อตู้เค้กมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะช่วยแฮร์รี่ขายเค้กได้เยอะขนาดไหนนะคะ ว้าว เออผมก็ยังคิดอยู่นะครับ <laughs> แต่วันช่วงนี้เราไม่ได้เพิ่มเงินเดือนให้แฮร์รี่เลยนะคะ โอ้ สวัสดีครับ คุณครับ สวัสดีครับ เอาละค่ะ
Hello.
ตอนนี้นะคะ
Hello.
แฮร์รี่มาบริการลูกค้าแล้วนะคะ
Whatever. Wada wada wa. Oh no.
โอ้ สวัสดีครับ
Ah.
สวัสดีค่ะพี่วิน เอาละค่ะ พี่วินรับอะไรดีคะ เอาคาราเมลเอสเปรสโซ่แล้วก็ช็อกโกแลตไอศครีมครับผม โอเค ได้เลยค่ะ อ้าว พี่วินยังไม่ได้กด เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมีลูกค้ามาอีกคนนึง
Hello.
ฮอตช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตไอศครีมครับผม ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่อินจะเอาไปให้เขาก่อนนะคะ
Uh-huh.
เพราะว่าไม่ต้องผสมอะไรเลยง่ายมากเลย โอเค
Uh-huh.
คาราเมลเอสเปรสโซ่ค่ะ
Ah.
อ่า ยินยางอเมริกาโน่ครับผม ได้ค่ะ ได้
Hello.
โอเค
Whatever.
เอา อ่า ไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะ
Oh no, what?
ครัวซองด้วยนะคะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ น้องๆคะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ โอ้ มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้ว มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้วนะคะวินขอเก็บโต๊ะก่อน
Hello. Oh.
เออผม
Whatever.
ผม ผมผมนั่งตรงนี้ได้ไหม
Whatever.
ครับ
Oh no, what?
ได้สิคะ โอ้ ผมนั่งตรงกลางแล้วกันนะครับ
Ah.
โอเคค่ะ ได้เลย ผมเรียกแฮร์รี่นะครับ
Hello.
เออผมมาแล้วครับ เอาละค่ะ
Hello.
ตอนนี้นะคะ พี่จะเอา <laughs> จะเอาไอศ
Whatever.
ครีมมาวางเพื่อที่จะ
Wada wada wa. Ah.
เอ่อ จะได้เพิ่มนะคะ ดูสิคะ ไม่รู้ว่ามันจะละลายหรือเปล่านะ โอ้ เอามาวางไว้เลยนะคะ เอาเฟรนช์ช็อกโกแลตนะคะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ น้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยว มีใครจะเอา เอ่อ สตรอเบอรี่ไอศครีมไหมคะ ดูสิคะ พอเอามาวางปุ๊บไม่มีใครสั่งเลยนะคะน้องๆ
Huh?
มันจะละลายไหมคะเนี่ย
Ah.
อ๋อ นี่ไงครับ ผมหยิบมาแล้วนะครับผม เอาละค่ะ ตอนนี้แฮร์รี่หยิบไปถ้วยหนึ่งแล้วนะคะ
Oh.
โอ้ นี่มันวางไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แฮร์รี่ กินไปเถอะครับ อร่อยนะคะ มันไม่ละลายหรอกครับ <laughs> โอ้ ผมเห็นคุณยีนเอามาวาง <laughs> เอาละค่ะ น้องๆ โอ้ มีใครจะเอาสตรอเบอรี่ไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ อ้าว น้องๆคะ เร็วๆเข้า
Oh.
สั่งโซอ้าวเสียไปแล้ว
Hello. Hello.
ละลายหมดแล้วนะคะ แก้วหนึ่ง อ้าว ละลายอีกแก้วหนึ่ง
Whatever.
โอ้เสียดายจัง
Wada wada wa.
เลยอ่ะ
Oh no, what? Ah.
<laughs> เสียดายมากเลย โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
How? How?
เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอ้าว
Whatever.
คุณสิงโตยังไม่ได้นั่งเหรอ คะ
What what what?
เดี๋ยวรอสักครู่นะ คะ รอสักครู่โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 คุณลูกค้าอย่าเพิ่งโมโหนะคะ
Oh no, what? Ah.
ฮอตช็อกโกแลตครับผม เอาละค่ะ เอาฮอตช็อกโกแลตให้พี่ยินก่อน
How? Oh, whatever.
เออจะให้ผมยืนนานขนาดไหนครับ อ๋อ
Oh no, what?
อ๋ออ๋ออ๋อคุณคุณคะ
Ah.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เอาละค่ะ ตอนนี้ เออคุณพี่สิงโตเขายืนอยู่กลางร้านเห็นไหมคะ เขาจะไม่ยอมนั่งนะคะ จนกว่าเราจะเก็บโต๊ะนะคะ โอเค นั่งได้เลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราไม่รับลูกค้าแล้วนะคะ เอ่อ อเมริกาโน่ with milk ด้วยนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณผู้หญิงคนนี้ เอสเปรสโซ่อย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ <laughs>
Uh-huh.
เอาละค่ะน้องๆ
Ah.
โอ้ เดี๋ยวก่อน ครัวซอง อ้าว ได้เลย French chocolate ด้วยนะครับ ได้ค่ะ โอเค โอเค มาแล้ว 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 ปึ๊บ โอเค ได้แล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ อเมริกาโน่ with milk ของดิฉันล่ะคะ โอ้ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
How?
โอ้ โอเค ถ้าใครนั่งสองคนนะคะ แล้วเราเอาอาหารไปให้อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเขาก็จะอารมณ์ดีไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาที่จะไปเสิร์ฟคนอื่นนั่นเอง
Uh-huh.
ไปแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
Uh-huh.
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้มีลูกค้าเหลือคนเดียวแล้วนะคะ เอ่อ เพลงเนี่ยไม่มีผลอะไรต่อลูกค้าเลยเหรอคะ ลูกค้าก็เกือบจะอารมณ์เสียแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ว้าว ว้าว เขาบอกว่าเราได้รางวัลที่เราเล่นเกมมาครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ทั้ง สิบเก้า วันเนี่ย ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> เราเล่นวันละห้านาที หกนาทีนั่นเอง ว้าว ดีใจด้วยนะคะ ได้รางวัลไป อ๋อ รางวัลน่ารักมากเลยนะคะ ดูสิคะ คุณเล่นเกมมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้ ดีใจจังเลย <laughs> สิบเก้า วัน หนึ่งชั่วโมง โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ โอเคค่ะ น้องๆ ว้าว วันนี้มีลูกค้า สิบห้า คนแล้วก็เครื่องดื่ม สิบเอ็ด แก้วนะคะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง พี่อินขอดูก่อนนะคะว่าจะช่วยอะไรแฮร์รี่ได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน โอ้ ตอนนี้นะคะ แฮร์รี่ได้ สามสิบสี่ เหรียญต่อวันนะคะ ก็เยอะอยู่แล้วนี่ค่ะ <laughs> แฮร์รี่ เออ พี่อินขอซื้อ เอ่อ ชาสำหรับสองแก้วก่อนนะคะ แฮร์รี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งโมโหนะคะ โอ้ ได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับผม โอเคค่ะ น้องๆดูสิคะ พี่ยินขอเพิ่มแล้วกันเนาะ สงสารแฮร์รี่นะคะ เมื่อกี้พูดเล่นนะคะ ดิฉันเพิ่มเป็น สี่สิบ เหรียญต่อวันแล้วนะคะ แฮร์รี่ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ ผมดีใจมากเลยนะครับผม โอเคค่ะ น้องๆ แฮร์รี่ดีใจมากเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่มให้เขาเป็น สี่สิบ เหรียญแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะยังไม่เพิ่มนะคะ แต่ว่า วันนี้แฮร์รี่คงจะเหนื่อยมากนั่นเองนะคะ พี่ก็เลยเพิ่มให้เขานะคะ โอเคค่ะ น้องๆคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ถ้าน้องๆอยากดูวิดีโอคลิปอื่นๆนะคะ หรือว่าเกมอื่นๆ น้องๆเข้าไปดูในช่อง ของพี่อินได้เลยนะคะ มีเกมต่างๆมากมาย แต่ว่าบางทีก็อาจจะเป็นเกมเก่าๆที่น้องๆเคยเล่นนะคะ ถ้าใครคิดถึงเกมที่ น้องเคยเล่นตอนเด็ก หรือว่าตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ เข้าไปดูได้เลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ